คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลย นะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรเด่นบนนะครับ สูตรที่1นะครับ เดี๋ยวสักครู่นึงแป๊บนะผมเขียนขยายตัว อักษรให้อยู่ โอเค เอามาดูกันต่อครับ เด่นบนสูตรที่1นะครับโดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ 16 พฤษภาคม 63 16 พฤษภาคม 63 นะครับ เรามาดูกันนะครับ จาก 22 งวดครับ22 งวดเป็น 23 งวดครับ สักครู่ครับ เป็น 23 โอเค นะครับ 23 งวดมีสะดุด1งวดนะครับ โอเค นะครับ เรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ ตั้งแต่ 16 พฤษภาคมใช่ไหม16 พฤษภาคมครับที่ออก 0510952 ตัวล่าง22 ใช่ไหมครับเรามาดู ผมใช้ในส่วนของหลักแสนรางวัลที่1ครับคูณด้วย5หลักแสนรางวัลที่1คูณด้วย5บวกด้วยนะครับ หลักพันรางวัลที่1ครับคูณด้วย3บวกด้วยหลัก10ล่างคูณด้วย2บวกด้วยหลักหน่วยล่าง นะครับ แป๊บนะครับ โอเค บวกด้วยหลักหน่วยล่างนะครับบวกด้วยหลักหน่วยครับของ3ตัวหน้าครั้งที่1บวกด้วยหลักหน่วยครับของ3ตัวหน้าครั้งที่2ซึ่งคูณด้วย2นะครับ0คูณ5ได้0 0บวก0บวกได้3บวกด้วย4บวกด้วย2บวกด้วย0บวกด้วย0นะครับได้เท่ากับ9 9บวก5เป็น14ใส่4 4บวก2ครับเป็น6 6บวก7ครับ6บวก7 6บวก7เป็น13ใส่3 3บวก2เป็น5ได้4 6 3 5 4 6 3 5ครับ4 6 3 5ครับ1มิถุนายนครับออก5 6 7 5 6 7ครับเลข6กับเลข5ครับเข้ามาตำแหน่งของ หลักร้อยและหลักสิบนะครับต่อมาครับ1มิถุนายนคำนวณออกมาได้3 5 2 4 3 5 2 4นะครับ มีสะดุดหนึ่งงวดแต่ผมไม่ได้เติมต่อท้ายเลขเดี๋ยวเลขมันจะเยอะนะครับผมเห็นว่าสูตรมันโอเคนะครับแค่4ตัวกำลังพอดีนะครับไม่อยากเยอะเกิน นะครับเรามาดู16มิถุนายนครับคำนวณต่อครับอันนี้มีสะดุดหนึ่งงวดแค่นั้นเองนะครับ16มิถุนายนครับคำนวณออกมาได้4 6 3 5ครับ4 6 3 5ลำดับครับเลข5เข้ามาหลัก10ครับ นะครับ ต่อมาครับ1กรกฎาคมครับคำนวณออกมาได้2 4 1 3 2 4 1 3นะครับเรามาดู เลข2เข้ามาหลักร้อย นะครับ16กรกฎาคมครับ16กรกฎาคมคำนวณออกมาได้3 5 2 4 3 5 2 4เรามาดูนะครับเลข3เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1ครับ1สิงหาคมครับ คำนวณออกมาได้8079 8079เลข8เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1ครับ16สิงหาคมครับ16สิงหาคมคำนวณมาได้9180 9180เลข9เข้ามาหลักร้อยหลักสิบครับ1กันยายนครับ1กันยายนคำนวณออกมาได้0291 0291นะครับเรามาดู เลข0เข้ามาหลักร้อยแล้วครับ16กันยายนครับ16กันยายนคำนวณออกมาได้8079 8079เลข8เข้ามาหลักร้อยแล้วครับเลข9เข้ามาหลักสิบ นะครับ1ตุลาคมครับ1ตุลาคม คำนวณออกมาได้0291ครับ0291ครับเลข0เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1แล้วครับเลข1เข้ามาหลักหน่วยนะครับ16ตุลาคมครับคำนวณออกมาได้1302 1302 1302เลข0ครับเข้ามาหลักสิบรางวัลที่1นะครับ1พฤศจิกายนครับ1พฤศจิกายนคำนวณออกมาได้6857 6857ครับเลข6เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1ครับ 16 พฤศจิกายนนะครับ16 พฤศจิกายน 63คำนวณออกมาได้0291ครับ0291เลข9เข้ามาหลักร้อยหลักสิบครับ1 ธันวาคมครับ1 ธันวาคม 63 1 ธันวาคม 63คำนวณออกมาได้1302 1302เรามาดูกันครับ1302ใช่ไหม อ่ะ1 3 1 1 3คำนวณแล้วกันนะ ได้ 1302ก็ต้องตรวจสอบ16 ธันวาคมสิ อ่ะ1302เลข3เข้ามาหลักร้อยเลข0เข้ามาหลักสิบนะครับเข้ามาครบ3ตัวรางวัลที่1นะครับในวันนี้16 ธันวาคม 63นะครับคำนวณออกมาได้5740 5740นะครับเรามาดู5 5740 5 7 5 5อ๋อ5746ขออภัย นี่5746 16 ธันวาคมคำนวณออก5746เลข6ครับเข้ามาในส่วนของหลักร้อยแล้วที่1ครับ30 ธันวาคม 63ครับ30 ธันวาคม 63คำนวณออกมาได้9180 9180เรามาดูครับ9180 9180เลข0ครับเลขแป๊บนะ9180ใช่ปะอ๋อเลข9ครับ <coughs> เลข9เข้ามาหลัก10รางวัลที่1ครับ17 มกราคม 64 17 มกราคม 64นะครับคำนวณ17 มกราคม 64นะครับคำนวณสักหน่อยละกัน5 3 15คือ5 5บวกด้วย2บวกด้วย2บวกด้วย5บวกด้วย3บวกด้วย7 2 14คือบวกด้วย4ได้เท่ากับ21 21บวก5เป็น26ใส่6 6บวก2 6 7เป็น8ใส่8 8บวก7ครับ8บวก7เป็น15ใส่5 5บวก2ของที่เป็น7ได้6 8 5 7 6 8 5 7เรามาดู1 กุมภาพันธ์ครับ1 กุมภาพันธ์ ออก9 1 2 3 0 7 2ตัวละออก97นะครับ6 8 5 7นะครับเลข7เข้ามาหลักหน่วยหลักที่1ครับ1 กุมภาพันธ์ครับ ออก9 1 2 3 0 7 2 9 9 7ใช่ไหม คำนวณต่อครับ 1 กุมภาพันธ์คำนวณออกมาได้อะไร 2413 2413เรามาดูครับ 2413 2413ครับเลข3ครับมาเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่1ครับ16 กุมภาพันธ์ครับคำนวณออกมาได้9180 9180เรามาดู1 มีนาคมนะ9180 1 มีนาคมออก538 538เลข8มาหลักหน่วยนะครับรางวัลที่1 1 มีนาคมครับ1 มีนาคม 1 มีนาคมคำนวณมาได้3524 3524นะครับด้วยสูตรเดียวกันนะ3524 16 มีนาคมครับออก422 422นี้มาครบครับ4กับ2มาครบ3ตัวบนรางวัลที่1 16 มีนาคมครับ16 มีนาคม เรามาดูครับ16 มีนาคมคำนวณออกมาได้6857 6857เรามาดูครับ โอ้ยุงกัด โอเค6857นะครับ6857เลข7ครับเข้ามา หลัก10รางวัลที่1นะครับ ต่อมาครับ1 เมษายนนะครับ1 เมษายนคำนวณออกมาได้7968 7968ใช่ไหมครับเรามาดู16 เมษายนออก100787นี้มาครบ3ตัวบนเลย787นะครับมันมาหาม16 เมษายนนะ16 เมษายนคำนวณออกมาได้5746 5746เรามาดูครับ5746ใช่ปะ5746เลข7ครับ เด่นเข้ามาในส่วนของหลัก10รางวัลที่1นะครับต่อเนื่องนะ2 พฤษภาคมครับออก272 2ตัวละ18แล้วก็มาดูกันนะครับผมได้ทำใส่กระดาษแผ่นใหญ่ไว้ให้ นะครับเราดู โอเคเห็นหรือยังเห็นแล้วนะ5คูณ5 5 5 25คือ5 5บวกด้วย3บวกด้วย2บวกด้วย8บวกด้วย6บวกด้วย8 2 16คือบวกด้วย6นะครับบวกรวมกันครับได้อะไร ช่วยคิดสิได้อะไรครับ ได้เท่าไหร่ครับ30ไหม30 30บวก5เป็น35ใส่5 5บวก2คงที่5 6เป็น7ใช่ไหม อ่ะใส่7 7บวก7คงที่7บวก7เป็น14ใช่ไหมใส่4 4บวก2คงที่ครับ4เป็น5เป็น6ใส่6ได้5746โอเคนะครับ capture เลย1 2 3 capture ครับ โอเคนะครับได้5746ใช่ไหมเราก็มาใส่กระดาษที่ผม เก็บสถิติ5746นะครับ5746นะโอเคนะครับ ก็สูตรไหนเราดูแล้วแล้วก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์ลง Facebook นะจะได้ไม่งงเป็นทักษะง่ายๆนะครับ ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพด้วยแล้วกันนะครับนะอันนี้สูตรเด่นบนสูตรที่1นะครับตั้งแต่16พฤษภาคม63 23งวดการคำนวณนะครับ มีสะดุด1งวดนะครับแต่ถือว่าเดินโอเคเดินยาวมาเรื่อยๆมีสะดุดต้นๆก็นิดหน่อยนะครับ รู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ